แดนดินถิ่นนี้น้ำสารสาสารใจ ของเรารักใครใต้โดมสวรรค์
Education towards Global Knowledge มาตรฐานวิชาการสู่งานอาชีพ เรียนสายอาชีพพึ่งพาตนเองได้ จบมามีงานทำ สวัสดีค่ะ Teacher ฝ้ายพิมพ์แสนตรามาศหรือเรียกสั้นๆว่า Teacher ฝ้าย และในวันนี้ Teacher ฝ้ายจะพาทุกคนมารู้จักกับวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์บริหารธุรกิจกาญจนบุรีค่ะ และถ้าในตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยของเรากันเลยค่ะ
มิอาจหยุดยั้ง นับวันพลังแห่งใจ สืบสานตำนานรักแสนยิ่งใหญ่
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์บริหารธุรกิจกาญจนบุรีนะคะ ได้เปิดดำเนินการเมื่อปีพศ 2561 บนเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา ซึ่งในปัจจุบันนี้มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 3 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา ผู้ก่อตั้งก็คือนายพิบูลยงกมลและนางเพ็ญศรียงกมลค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ผู้รับใบอนุญาตคือดร.สุทธิพลยงกมล และผู้อำนวยการคือนางสาววรรณาอัมพรสุนทรรัตน์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน และในตอนนี้นะคะเชื่อฝ้ายมีข่าวดีจะมาแจ้งทุกคนค่ะ นั่นก็คือทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์บริหารธุรกิจกาญจนบุรีนะคะ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาเข้ามาศึกษาต่อในระดับ ปวช และปวส ค่ะ ซึ่งสามารถเข้ามาสมัครได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะ ซึ่งในระดับ ปวช จะมีสาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการบัญชี และก็สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะและในส่วนของระดับปวส นะคะ จะเป็นสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด และสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว ทางวิทยาลัยของเราก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีวินัยรู้จักรับผิดชอบ และทำงานเป็นค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมนักเรียนค่ะ ก็จะมีโครงการวันสำคัญต่างๆ วันไหว้ครูวันเฉลิมพระชนมพรรษา โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพและวิชาพื้นฐาน โครงการจิตอาสาค่ะ และกิจกรรมวันวิชาการ การแข่งขันทักษะภายในและภายนอกค่ะ ในด้านกิจกรรมส่งเสริมอาชีพในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แหล่งเรียนรู้ที่ฝึกประสบการณ์ตรง เป็นกิจกรรมหนึ่งของการเรียนสายอาชีพ ที่ส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ นักเรียนจะได้รับการฝึกประสบการณ์ตามสาขาวิชาที่เรียน สาขาการบัญชี สาขาการตลาด และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล โครงการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ กิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานตามความถนัดของผู้เรียน การส่งเสริมอาชีพอบรมเบเกอรี่บราวนี่วาฟเฟิล และการส่งเสริมอาชีพการอบรมการชงกาแฟ
เลือดสารสาสมิอาจหยุดยั้ง นับวันพลังแห่งใจ สืบสานตำนานรักแสนยิ่งใหญ่ ผูกพันกันไว้ตราบสิ้นดินฟ้า ยามเราได้พบเคารพน้องพี่นี้ก่อน มีอาจไทยทอนรักมันอุรา จวบชีพ
นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร ซึ่งจะมีนักศึกษาวิชาทหารรดและลูกเสือค่ะ ค่ะ และถ้าหากใครมีข้อสงสัยนะสามารถสแกน QR Code สอบถามทาง LINE ได้ค่ะ หรือจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมเข้ามาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะ และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผูกพันกันไว้ตราบสิ้นดินฟ้า ยามเราได้พบเคารพน้องพี่นี้ก่อน มีอาไทยทอนรักมันอุรา จวบชีพสลายไม่เคยรักกันนั่นนา ขอสัญญารักษารักษาทาใจ